Horajarnchannel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของการทำนายฝัน เมื่อคุณฝันว่าฝันเห็นห้องน้ำหมายถึงอะไรดีหรือร้ายประการใดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เมื่อคุณฝันถึงห้องน้ำเนี่ยโบราณบอกไว้ว่าหากคุณยังโสดอยู่เนี่ยหัวใจยังว่างอยู่เนี่ยมีโอกาสที่หัวใจของคุณ มีลุ้นที่จะได้พบรักครั้งใหม่นะครับ หรือมีโอกาสที่คุณจะได้รับเงินเพิ่มขึ้น จากการเสี่ยงโชคจากการเสี่ยงลาภอีกด้วยนั่นเองนะครับหรือหากคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่แล้วแล้วก็ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ ลูกผู้หญิงนะครับมาเชยชมอีกด้วย รวมถึงนะครับผู้ที่ฝันนั้นมีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไกลและเมื่อคุณเดินทางไกลเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภกลับมาอีกด้วยแต่ในบางตำราก็บอกว่าหากคุณฝันถึงห้องน้ำหรือเข้าห้องน้ำเนี่ย มันมักจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเจอเรื่องที่ไม่ค่อยจะโอเคนักนะครับด้วยความเชื่อที่ว่าห้องน้ำนั้นคือแหล่งรวมของความสกปรกในทุกอย่างแหล่งรวมของเชื้อโรคทุกแบบ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเป็นไหนล่ะครับที่จะเป็นความหมายในแง่ดีของห้องน้ำแง่ดีจะ เช่นกรณีที่ว่าหากคุณฝันว่าคุณอยู่ในที่มืดแล้วคุณมองเข้าไปในที่มืดแห่งนั้นปรากฏว่า ในห้องน้ำมีไฟเปิดสว่างเฉยเลยอยู่แล้วสดใสสบายตาสบายใจให้ความรู้สึกในแง่บวกแบบเนี้ยมักจะตีในความหมาย ของห้องน้ำในแง่ที่ดีไว้ก่อนนั่นเองนะครับแต่ว่าหากฝันว่าเข้ามาในห้องน้ำแล้วรู้สึกว่าห้องน้ำ ดูสกปรกมากๆหรือแม้ว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วมองเข้าไปที่ห้องน้ำเนี่ย แล้วรู้สึกหดหู่และดูน่ากลัวเนี่ยมันมักจะเป็นความหมายที่ไม่ดีไว้ก่อนนั่นเอง แล้วโบราณว่าหากฝันเกี่ยวกับห้องน้ำเนี่ยสามารถตีความเป็นตัวเลขนำโชคอะไรได้บ้างคำตอบก็คือหากตีเป็นตัวเลขตัวเดียวเนี่ยก็มักจะตีเป็นเลข ศูนย์หรือไม่ก็เลขห้าหากตีเป็นเลขสองตัวก็มักจะตีเป็นเลข ศูนย์ หนึ่งและเลขห้าศูนย์ หากจับคู่แบบสามตัวก็มักจะตีเป็นเลข ห้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าศูนย์และเลข สองสามห้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกรณีที่คุณฝันเห็นห้องน้ำดีหรือไม่อย่างไรหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง horajarnchannel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ